สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับ ความงามของนางฟ้าในโลกแห่งจินตนาการ ที่มีเอกลักษณ์ของไทยอย่างแท้จริง มาเริ่มต้นการเดินทางไปกับเราและมาดูกันว่า สวยงามดั่งนางฟ้านั้นคืออย่างไร ในโลกแห่งสวรรค์ มีนางฟ้าผู้เปล่งประกายความงาม ที่ยากจะหาคำอธิบายได้ ผิวของเธอเปล่งปลั่งราวทองคำอ่อน ที่สะท้อนแสงอรุณยามเช้า ความงามของเธอสะท้อนถึงความบริสุทธิ์และสง่างามแห่งสวรรค์ที่ไม่อาจหาคนใดมาเทียบเคียงได้ ทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เป็นเหมือนการฉายแสงแห่งความสงบที่ไม่มีที่สิ้นสุด ดวงตาของนางฟ้า งดงามล้ำลึก เหมือนมองเข้าไปในดวงดาว สายตาของเธอมีพลังที่ดึงดูดผู้คนให้หลงใหล และสัมผัสได้ถึงความสงบในใจ ทุกสายตาที่เธอสบไปทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความอ่อนโยน และความลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ในตัวนางฟ้า เส้นผมดำขลับ ยาวพลิ้วไหวราวกับม่านฟ้า ที่เคลื่อนไหวไปตามสายลมแห่งความสงบ เส้นผมของเธอ สะท้อนถึงความสงบและความอ่อนโยนภายในจิตใจ ความงามนี้สะท้อนออกมาในทุกการเคลื่อนไหวที่ไร้เสียง ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเธออบอุ่นและเป็นสุข ริมฝีปากสีชาดที่สะกดทุกสายตา ด้วยความงามที่เปี่ยมไปด้วยความอ่อนหวาน คำพูดที่เธอเอื้อนเอ่ยออกมา มักเต็มไปด้วยความรักและความเมตตา รอยยิ้มของนางฟ้าเหมือนทำให้โลกหยุดนิ่ง และทุกคนที่มองเห็นรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่มีที่สิ้นสุด คิ้วเรียวงามดั่งคันศร โอบรับใบหน้าของเธอให้งดงาม เสมือนรูปสลักจากเทพนิยาย คิ้วที่งามและสมดุลนี้ทำให้ใบหน้าของนางฟ้าเปล่งประกาย ความสง่างามที่ยากจะหาคำอธิบายในความสวยงามนี้ แก้มระเรื่อดั่งกลีบกุหลาบ แสดงออกถึงความอ่อนโยน และความงามที่ไม่มีใครเทียบได้ สีระเรื่อของแก้มทำให้ผู้ที่มองเห็นรู้สึกถึงความบริสุทธิ์ และความรักที่เต็มไปด้วยความเมตตาในทุกการกระทำ เมื่อเธอยิ้ม ดอกไม้แห่งความสุขก็จะบานสะพรั่ง ความละมุนในรอยยิ้มของนางฟ้า ไม่ได้ทำให้เราหลงใหลแค่ภายนอก แต่ยังทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยจางหายไป ผิวพรรณของนางฟ้านั้น ไม่เพียงแค่มีความงามที่สะท้อนจากภายนอก แต่ยังสะท้อนถึงความบริสุทธิ์ภายในทำให้ทุกคนที่สัมผัส รู้สึกถึงความสงบและความเย็นสบาย ที่เหมือนลมเย็นจากป่าหิมพานต์ ทั้งหมดนี้คือความงามของนางฟ้าไทย ที่ไม่เพียงสะท้อนถึงความงามภายนอก แต่ยังสะท้อนถึงความงามในจิตใจ ที่บริสุทธิ์และสง่างาม ความงามที่แท้จริงของนางฟ้า คือการที่เธอสามารถสร้างความสุขให้กับโลก ด้วยการกระทำที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความเมตตา ที่ลึกซึ้งและแท้จริง